ไปทำให้ได้รับความเสียหายด้วยเราก็ เอาปากกามา สองคนคือผู้จัดการคนใหม่หรือมอบอำนาจของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างที่มาโรงพัก
ก็วันนี้นะคะจัดแล้วก็เคนะคะ แล้วก็พี่นิด้านะคะ รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำให้มัน เพื่อศักดิ์ศรีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สิ่งที่เรารู้สึกว่าจะต้องดำเนินคดีแล้วคืออะไร
หลาย ๆ อย่างค่ะเพราะจะรู้สึกว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ อย่างที่บอกไปสองแล้วรู้สึกว่าการที่ใส่ร้ายเราในเรื่องที่ไม่เป็นจริงมันส่งผลต่อหน้าที่การงานความอับอายอะไรเงี้ย มันลงอยู่ในประวัติของเรา แล้วก็มันชักจะลามปามไปถึงเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะมันส่งความเสียหายในหลาย ๆ ด้าน
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราคิดว่าจะไม่มีการดำเนินคดีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่าพอมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเราเลยรู้สึกว่าต้องจัดการแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบรุนแรงขนาดนี้คิดว่ามีการ ได้พูดบอกไปแล้วคิดว่าจะหยุดแต่ว่ามันกลับแบบ ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
พี่จันแจ้งความวันนี้เอาผิดใครบ้างคะพี่จัน
อันนี้ให้เป็นหน้าที่ของพี่นิด้าดีกว่าเนาะใช่เพราะว่าเดี๋ยวจันพูดแล้วเดี๋ยวจะผิดพลาด
มีใครบ้างครับพี่นิด้าครับ
หมายถึง
วันนี้ที่จะแจ้งความเอาผิด
วนหมายถึงผู้ที่ตอนนี้หนึ่งคืออดีตผู้จัดการเนี่ยแหละแน่ๆคนหนึ่งนะคะแล้วก็ในดูจากหลักฐานทั้งหมดแล้วในเรื่องนี้ไม่ได้คิดว่าผู้จัดการทำคนเดียวนะคะ มันจะมีคนร่วมขบวนการด้วยยกตัวอย่างเช่นมันจะมีคนที่เขาอุปโลกมาว่านี่คือแม่ของตาลโลกใบที่หนึ่งนะคะนี่คือสวยนี่คือเขียวอะไรยังไงต่างๆแล้วมีคลิปมาเป็นหลักฐานว่าได้คุยกับแม่ตาลจริงได้คุยกับสวยจริงอะไรต่างๆพวกนี้เราดำเนินคดีทั้งหมดเราถือว่าเป็นผู้สนับสนุนในการดำเนินการครั้งนี้หรืออาจจะถือว่าเป็นตัวการร่วมกันเลยก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้เราได้ข้อมูลทุกคนแล้วที่ เบื้องต้นตอนนี้ที่เราคิดว่าจะดำเนินการที่ร่วมขบวนการอย่างน้อยนอกเหนือจากอดีตผู้จัดการก็จะมีอีกประมาณ 3-4 คนค่ะ
ในจำนวนนี้มีเพื่อนสนิทของคุณจั๊กจั่นด้วยไหมครับ
มีค่ะ
ที่เป็นดาราใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือเขาเกี่ยวข้องในด้านไหนคะ
เกี่ยวข้องในด้านไหนตรงนี้เราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้ร่วมขบวนการในการกระทำความผิดนี้นะคะแต่ว่าถ้าจากที่เห็นในสื่อโซเชียลเราทุกคนเห็นพร้อมกันทั่วประเทศอยู่แล้วถ้าใครที่ติดตามข่าวว่าคนที่เสียหายจากการกระทำครั้งนี้ของท่านนั้นนะคะก็คือคุณเค นะคะเพราะว่าการที่ออกมายืนยันเนี่ยค่ะว่าตาลมีตัวตนนั่นหมายความว่าคนนี้ก็คือคนลวงโลกคนหนึ่งมันมองได้ว่าคุณเคคือคนที่ เป็นคนที่ไม่ดีคนหนึ่งอะค่ะที่มาสร้างเรื่องแย่ๆแบบนี้ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันประจักษ์แล้วว่ามันไม่เป็นความจริงแล้วเราก็มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกพูดถึงมันคือเรื่องลวงโลกทั้งหมดค่ะ
ถามค่ะว่าคนนั้นคือ
ไอ้ชื่อเพื่อนคนนั้นได้ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ก็จากตามข่าวอะค่ะมันก็อดีตดาราไม่ใช่อดีตดาราน่าจะเป็นอดีตเพื่อนสนิท นะคะแต่ตอนนี้ก็อาจจะสนิทน้อยลงนิดนึง
มีการ
ค่ะ
ดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะค่ะ
พรบคอมพิวเตอร์อะไรด้วยไหมคะเพราะนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ
อันนี้เท่าที่ดูก็คือจะยังไม่เข้านะคะข้อหาไหนเนี่ยที่เขาไม่ได้กระทำความผิดเราก็ไม่อยากไปดันเราก็ไม่ได้อยากไปยัดเยียดเขาเหมือนที่เราก็ไม่อยากให้ใครมายัดเยียดอะไรให้กับทางพวกเราอะนะคะ
การเรียกร้องเป็นค่าเสียหายหรือว่าไงคะ
มีอยู่แล้วค่ะ ยังไงมูลค่าความเสียหายครั้งนี้นะคะ จริงๆมันก็ประเมินค่าไม่ได้แต่ว่ายังไงเท่าที่ดูเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า10 ล้านแน่นอนค่ะ
อันนี้เฉพาะแค่เพื่อนสนิทหรือว่าผู้จัดการ
ทั้งหมดค่ะ
คนละหรือว่ายังไงคะ
รวมแล้ว
รวมทั้งหมดค่ะถูกต้องค่ะแต่ว่าอดีตผู้จัดการก็อาจจะต้องเรียกค่าเสียหายมากหน่อยเพราะว่าการกระทำความเสียหายในครั้งนี้คือเยอะมากนะคะ ทุกคนหลายๆสื่อหลายๆสำนักเองก็ได้รับข้อความที่เป็นอันเท็จเนี่ยจากตัวอดีตผู้จัดการเรามีหลักฐานทั้งหมดค่ะ
มีการแจ้งไปทางฝั่งนู้นบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะไม่มีค่ะ
เห็นว่ามีพยานเป็นบุคคลด้วยใช่ไหมคะคุณทนายนิด้า
อะไรนะคะ
มีทนายมีพยานเรื่องนี้แบบเป็นบุคคล
มีค่ะมีดาราหลายท่านนะหนึ่งในจริงๆมีหลายๆท่านนะคะที่เป็น ดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงนะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีอย่างพี่หนุ่มกรรชัยนะคะแล้วก็พี่บุ๋มปนัดดาพี่หนิงปณิตานะคะก็พร้อมที่จะ support อยู่เคียงข้างน้องค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกค่ะ
อย่างในแง่ของผู้จัดการจะค่าเสียหายจะประมาณเท่าไหร่ที่เราเรียกครับที่คร่าวๆครับ
คือพี่นิด้ามองเอาไว้จากความเสียหายครั้งนี้คือเราเทียบจากชื่อเสียงของคุณจั๊กจั่นแล้วก็คุณเคในการที่เขา มีหน้ามีตาในสังคมแล้วก็โอกาสที่เขาจะทำมาหาได้ในลักษณะนี้ พี่มองว่ายังไงก็ไม่น่าจะต่ำกว่า10 ล้านค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อย่างจันได้คุยกับอดีตเพื่อนสนิทคนนี้ได้อย่างหลังจากที่เขาออกมาขอโทษแล้ว
อ๋อยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
แล้วเขามีพยายามติดต่อเรามาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
จริงๆเรามีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก่อนที่จะไปออกรายการจริงค่ะจริงค่ะ
แล้วจันมีตอบกลับไปยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ตอบกลับยังไงเพราะว่าเขาก็ขอโทษในส่วนของจันว่าที่เขาเอาหลอกมาโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะหักกับจันแต่เขา ต้องการโพสต์เพื่อที่จะให้คนที่ชื่อตาลออกมาจันก็เลยบอกว่าขนาดนี้แล้ว คือเขายังเชื่ออยู่อีกว่ามีคนชื่อตาลอะไรเงี้ยทั้งที่เรา ทุกอย่างมันออกมาเคลียร์หมดแล้วน้องอ้ำที่โดนอ้างว่าเป็นตาลก็ออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จันก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้น เขาก็คงเชื่อไม่เหมือนกับเราจริง
พี่จ๋ารู้สึกว่าการขอโทษไม่เพียงพอ
ๆจันไม่ได้รู้สึกว่าการขอโทษไม่เพียงพอคือระหว่างจันกับเขาก็โอเคแต่ในส่วนที่ผิดก็คือต้องว่ากันไปตามผิด
อืมแล้วเรายกโทษให้เขาไหมเวลาตอนที่เขาโทรมาขอโทษ
คดีนี้ไม่
จันก็เข้าใจได้เพราะว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเข้าใจว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาห่วงเราแต่การที่เขาลง แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องมันจบแล้วแต่เหมือนกับว่ามันทำให้ ไม่จบอ่ะเจตนามัน
อืม ต่อความยาว
ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ณวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมครับ
ณวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะจันคิดว่าถ้าสมมติว่า เขา รู้แล้วว่าความจริงมันเป็นยังไงแล้วเขา ขอโทษเราด้วยใจจริงอะไรอย่างเงี้ยโอเคความเป็นเพื่อนความหวังดี เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะพื้นฐานมันมาจากที่เขารักแล้วก็หวังดีกับเราแต่จริงๆแล้วคือ เรารู้สึกว่ามันก็ต้องมีขอบเขตอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจแค่ไหนพี่จันที่วันนี้มันต้องมาถึงจุดนี้ที่โรงพัก
คดีนี้คุณ
ถ้าทุกคนรู้จักจันคือทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจันแบบไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
จันคดีนี้จะยอมเจรจาไกล่เกลี่ยกับฝั่งนู้นไหมครับ
ไม่ยอมค่ะ
อืม
ทำไมจันจะต้องยอมให้คนมา กระทำจันด้วยทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง
อืม
และนี่มันคือเรื่องใหญ่มาก
อืม
ซึ่งอยู่ในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจันสมควรแล้วเหรอ ที่จะต้องโดนสิ่งนี้
อืม
จริงๆมันผิดหวังกับผู้จัดการของเราไหมคะอยู่ด้วยกันมา15-16 ปีแล้วเขามาทำแบบนี้กับเรา
อืม
ก็ทุกอย่างอะค่ะ ก็รู้สึกว่า คนผิดก็ต้องรับผิดชอบว่ากันไปตามผิดจะได้ไม่ไปทำแบบนี้ใส่ใครอีก
อืมแต่พอมันเป็นข่าวแล้วเขาได้ติดต่อเรากลับมาหาเราไหมครับ
ในมุมคุณเค
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนที่มาประสานตรงกลางเลย
ไม่มีค่ะ
ในมุมคุณเคเองอะค่ะ
ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เคย ให้สัมภาษณ์สื่อไปครั้งหนึ่งแล้วว่าผมทำธุรกิจสืบทอดมาจากตั้งแต่คุณปู่ มารุ่นคุณพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นผมรุ่นที่3แล้ว เราสร้างสม เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะครับกับคู่ค้า นะครับหลายๆ เหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ คู่ค้า อาจจะมีความแคลงใจ ว่าที่ทำอยู่เนี่ยทำกับเราเนี่ย มันขาวหรือเปล่า มันเทาหรือเปล่า ครอบครัวผมอยู่ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมา เหตุการณ์นี้มันกระทบ 100% นะครับ คู่ค้ามีคำถาม คู่ค้าอาจจะ ไม่ไว้ใจ นะครับก็ทำให้เป็นผลต่อธุรกิจ 100% นะครับ
จริงๆโกรธ
จันออกมาปกป้องกัน
ที่เขามาพาดพิงว่าเราไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขาคือ
เอางี้ดีกว่าค่ะพี่
จำเป็น
วันนี้จันคิดว่าถ้าพี่ๆได้เห็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขากระทำแล้วก็ส่งออกไปพี่ๆจะเข้าใจจันแล้วก็เข้าใจเค ว่าทำไมวันนี้ถึงได้เกิดขึ้น ซึ่งจันคิดว่า
มันมีมากกว่าที่เราเห็นในสื่อ
ค่ะ
อ่ะโชว์หน่อยครับพี่
อย่างยกตัวอย่างอันนี้นะคะจริงๆอันนี้อยากให้มาดูว่าเพราะอะไร วันนี้สองคนนี้ถึงต้องมายืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะอันนี้เป็น ส่วนหนึ่งนะคะของการที่มีการกล่าวหา อันนี้เป็นข้อความที่อดีตผู้จัดการคุยกับพี่บุ๋มปนัดดาอันนี้ขออนุญาตพี่บุ๋มแล้วพี่บุ๋มยินดีให้ความช่วยเหลือน้องทุกอย่างแล้วก็ยินดีที่จะเป็นพยานในคดีด้วยนะคะมีการกล่าวหาคุณเคนะคะว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับโต๊ะพนันบอลมีการกล่าวหาคุณเคนะคะว่า เสพยาเสพติด เล่นยาไอซ์เล่นกัญชาเล่นยาบ้าทุกอย่างนะคะนี่คือจุดที่น่าจะเป็นคำตอบให้ทุกคนได้ว่าเพราะอะไรวันนี้ทั้งสองคนถึงจำเป็นที่จะต้องออกมาปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนี่คือส่วนหนึ่งนะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีแชทอีกนะคะแล้วก็เป็นสตอรี่ที่อดีตผู้จัดการคนนี้นะคะเขาสร้างมาเขาสรุปมาจริงๆหลายๆท่านก็จะทราบอยู่แล้วแต่หลายท่านก็ไม่ทราบเป็นข้อเรียกร้องเป็นข้อสรุปของอดีตผู้จัดการทั้งหมดจำนวน 23 ข้อ นะคะ มาเป็นเรื่องๆเลยอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะมีคนมาด่า จันใน IG ด้วยคำหยาบต่างๆข้อ2อย่างนี้ข้อ3อย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันขนาดเนี้ยนี่คือเป็นข้อความที่อดีตผู้จัดการส่งหาดาราหลายๆท่าน ในวันนี้ที่มาเปิดก็คือเป็นของพี่บุ๋มปนัดดาแต่ดาราในวงการหลายท่านได้รับข้อความอย่างนี้นะคะแล้วก็สื่อหลายๆที่ได้รับข้อความอย่างนี้นะคะมีการกล่าวอ้างว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่มีถึงกระทั่งให้เบอร์ยืนยันว่านี่คือเบอร์ของตาลซึ่งไปเช็คแล้วเนี่ย เบอร์นั้นเนี่ยคือเป็นเบอร์ของบุคคลคนหนึ่งที่เรากำลังจะแจ้งว่าร่วมขบวนการกับอดีตผู้จัดการนั่นแหละส่วนอีกเบอร์หนึ่งที่อ้างว่าเป็นเบอร์ของคุณแม่ตาลเช็คแล้วก็ไม่ใช่ชื่อคุณแม่ตาลหรือชื่ออะไรเราเช็คแล้วก็คือคนในกลุ่มผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยเราตอนนี้ ที่จากหลังเหตุการณ์แล้วจนมาวันนี้เราใช้เวลาสักประมาณหนึ่งเพื่อที่จะสืบค้นข้อมูลดังกล่าวจนเราแน่ใจแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่เกิดการทำคนเดียว นะคะก็จะดำเนินคดีทุกคนอย่างถึงที่สุด
อย่างนี้นอกจากจันที่จะมาดำเนินคดีแล้วอีก2คนที่เป็นตาลทิพย์จะมาด้วยไหมครับ
ตาลทิพย์เนี่ยนะคะจริงๆ เท่าที่ทราบก็เห็นว่าเขาก็จะดำเนินคดีอยู่นะคะซึ่งตรงนี้พี่นิด้าก็ไม่ได้ดูแลเขาแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาได้ติดตามอยู่แล้วหากสมมุติว่าเขาได้ว่าจ้างให้ทนายท่านใดทำคดีให้กับเขาแล้วต้องการข้อมูลเพื่อไปสนับสนุนพี่นิด้ายินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเขาค่ะ
พี่นิด้าคะ
อยากให้คุณ
ถ้าสมมุติว่าผลตรวจเขาบอกว่าเขาป่วยทางจิตจริงๆ
มันจะมีผลต่อรูปคดีไหมครับผม
คดีจะเปลี่ยนไหมคะ
จริงๆมันมีคดีอยู่เยอะนะคะที่พอเวลาเราฟ้องเข้าไปทุกคนก็จะอ้างว่าป่วยเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าทุกคนจะหลุดพ้นจากการกระทำนี้ศาลพิจารณาหลายอย่างแม้จะมีใบรับรองแพทย์ว่าคุณรักษาโรคซึมเศร้าหรือป่วยจิตเวชนะคะแต่ศาลจะพิจารณาอย่างอื่นประกอบเช่นคุณสามารถใช้ชีวิตได้โดยปกติคุณทำธุรกิจการงานได้คุณสื่อสารได้คุณรู้จักกลัวเหมือนกันในเวลาที่ภัยจะมาถึงคุณอย่างเงี้ย
อืม
คุณรู้จักคุณสร้างสตอรี่แบบนี้แล้วโดยการที่คุณก็พยายามระมัดระวังไม่ถึงตัวคุณนั่นหมายความว่าคุณย่อมรู้ว่าหากสมมุติว่ามันถึงตัวคุณคุณอาจจะได้รับโทษศาลอาจจะพิจารณาว่าอย่างเนี้ยถือว่าคุณมีสติสัมปชัญญะพอนะในขณะที่กระทำความผิดก็คิดว่าศาลคงอาจจะไม่ได้ให้มาเป็นประโยชน์อะไรกับเขา
อืม
กลัวเขาจะหายการ์ดเรื่องนี้ไหมคะ
มากนัก ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
อืมมุมพี่จันเหรอครับพี่จันคิดว่าเขาป่วยไหมครับ
ไม่ทราบอะค่ะ
อืม
เท่าที่อยู่ด้วยกันมาเคยคิดไหมคะว่าเขาจะสุดท้ายเขาจะสร้าง
เขาอยู่กับกันมา
story ได้ขนาดนี้จ้ะ
ไม่เคยคิดเลยค่ะ
หรือจันตกใจกับเรื่องที่ทุกคนออกมาพูดกันไหมทั้งอดีตดาราที่เคยให้เขาเป็นผู้จัดการเขาออกมาเล่ากันหมดทุกคนว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจนะคะยอมรับว่าตกใจ
รวมไปถึงเติ้ลตะวันด้วย
ตกใจในหลายๆเรื่องไม่เคยรู้เรื่องเลย
อืม
ค่ะ
แสดงมันเป็นจริงอย่างที่เขาไม่ให้เบอร์จันส่วนตัวกับดาราคนอื่นเลยใช่ไหม
จันพี่ๆนักข่าวก็น่าจะถามตัวเองได้ว่าทุกคนก็ไม่เคยมีเบอร์จัน
อืม
เออ
ถูกไหมคะเรารู้จักกันมากี่ปีเข้าวงการ
อืม
ไล่ตามสัมภาษณ์จันมาตั้งแต่เด็กๆในกองละครอย่างพี่ปุ้ยเนี่ยมีข่าวเนี่ยเพิ่งจะไดเรกหาจัน
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเลยแล้วทุกคนก็ให้เกียรติเขาไม่เคยมีใครคิดที่จะข้ามหน้าเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการ
อืม
จันคิดว่านี้จันไม่ต้องตอบอะไรมากทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วจันก็รู้สึกว่าจันผิดด้วยเหรอ ที่ จันก็เป็นนักแสดงที่ดีในสังกัดของเขามาตลอด นี่คือสิ่งที่จันสมควรได้รับในวันนี้เหรอ
อืม
ถ้าทุกคนได้อ่านส่วนหนึ่งที่พี่นิด้ายื่นให้ดูวันนี้แล้วทุกคนจะเข้าใจจัน
อยากให้คุณเคยืนยันว่าในชีวิตเราไม่มีคนชื่อตาลเลยหรือว่ายังไงครับ
ไม่มีคนชื่อตาเลยครับยืนยันครับผม
ก็คือไม่
เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องสร้างเรื่องทั้งหมด
อื
ครับ
ม
โทษนะคะคนชื่อตาลเนี่ยให้ชื่อนามสกุลมาเขาพิมพ์ไปหาผู้สื่อข่าวทุกคนว่าชื่อนี้นามสกุลนี้พี่นิด้าเอาไปเช็คไม่มีคนชื่อนี้ในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะทั้งชื่อและนามสกุลค่ะ
ในทะเบียนราษฎร์ไม่มีเลย
อืม
สุดท้ายแล้วจานอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม เพราะว่าเขาอาจจะไม่กล้าโทรมาหาเราผู้จัดการ
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ
อืมรู้สึกว่าเราหลุดออกมาจากเขาแล้วเรารู้สึกโล่งขึ้นไหมครับพี่จัน
ค่ะ จันก็รู้สึกว่า ได้เรียนรู้ได้รับรู้อะไรที่ผ่านมาที่ไม่เคยได้รู้ในหลายๆเรื่อง ค่ะก็หลังจากนี้แล้วคือ ชีวิตจันก็ก้าวเดินต่อไปค่ะเริ่มต้นใหม่สิ่งไหนไม่ดีจันก็จะตัดออกจากชีวิตแล้วก็เริ่มต้นใหม่
อย่าง 16 ปีไหมคะที่เราโดนเขาครอบงำเราแบบเพื่อนหายไป วงโคจรเรา
เสียดายเวลาที่ผ่านมาแต่จันย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะทำได้วันนี้ก็คือเดินหน้าต่อไปค่ะ
งานทุกอย่างหลังจากนี้ของพี่จันใครจะเป็นคนดูแล
ก็คุณจ๋าค่ะ ค่ะเป็นคนดูแล
เป็นผู้จัดการคนใหม่
ใช่ค่ะในหัว Instagram จันลงไว้เรียบร้อยแล้วติดต่องานได้นะคะรับงานได้ค่ะตามปกติ
จากนี้ก็คือจะเดินหน้าทำงานเดินเตรียมงานแต่งต่อไป
ใช่ค่ะขอเตรียมงานแต่งอย่างมีความสุขแบบที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะได้รับในชีวิตสักทีค่ะ
โอเคค่ะ
สุขจริงๆ
ใช่
คุณเคค่ะ เหตุการณ์นี้มันพิสูจน์อะไรได้บ้างของ
น่าจะหลักๆน่าจะสองหัวข้อใหญ่ๆ ข้อแรกคือความสัมพันธ์ของผมกับจัน ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็อุปสรรคหลังจากนี้น่าจะ ไม่มีอะไรมาขวางเราได้แล้วนะครับ อีกเรื่องนึงคือคนที่รักเราสองคน เป็นห่วงเราสองคน มันออกมาทุกๆด้านเลยเนอะ
มันเป็นสิ่งที่หนักที่สุด ในชีวิตเท่าที่เคยเจอ
จะเรียกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะแบบเป็นเหตุการณ์ที่พิสูจน์ได้ว่าคนไหนที่ดีก็จะอยู่ในชีวิตเราคนที่ไม่ดี ก็แยกจากกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
คุ้มค่าไหมคะพี่จันกับการคัดกรอง15 ปี
ก็มันผ่านไปแล้วอย่างที่จันบอกก็คือทำอะไรไม่ได้ค่ะต่อไปนี้ก็คือเดินหน้า ก็ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้ เอามาปรับใช้ในอนาคตว่าแบบการไว้เรื่องของการไว้ใจความเชื่อใจอะไรเงี้ย
ยังมีพันธะอะไรกับเขาไหมคะเรื่องบริษัทเรื่องอะไรยังไง
มีค่ะมีค่ะ
ก็จะจัด
จัดการยังไง
ก็ยังไงคะพี่นิดา
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็มันมีอะไรที่ต้องรื้ออีกหลายอย่างเลยแต่ว่าเราก็อยากโฟกัสด้วยเรื่องนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงมากๆเพราะมันเป็นเรื่องที่ประชาชนให้การติดตามน้องนะคะแล้วก็แต่ในส่วนที่ยังมีภาระพัวพันกันอยู่อันนี้มันก็เป็นเรื่องระหว่างปัจเจกบุคคลนะคะก็เดี๋ยวเราก็ทำกันหลังบ้านค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ